โอ้โห ดาบแห่กันมาเป็นชุด แต่ว่ามาจากทางไหนล่ะเนี่ย ให้พี่โอ๊คอธิบายดีกว่าครับ โอ้โห พี่โอ๊คมาเยอะเลยครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวเอาเอาเอาตระกูลล้านช้างมาครับวันนี้
เหรอครับผม
ครับ
นี่คือตระกูลล้านช้าง
ครับเพราะว่า
ล้านช้างนี่คืออยู่
อยู่ทางจริงๆก็ตั้งแต่ ทางลาวทางอีสานทางเหนือ
อ๋อ
บางส่วนนะครับ
ถ้าเราเรียกว่าดาบ ดาบทางลาวเลยได้ก็ไม่ได้เนอะต้องเรียกว่าล้านช้างนะพี่นะ
ก็ไม่ได้ต้องล้านช้างเพราะว่ายุคยุคเขาเป็นยุคนั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยดาบล้านช้างเขาก็แบ่งสกุล
ครับ เหรอครับ
ว่าสกุลทางด้านหลวงพระบาง
อ๋อ
นะฮะหลวงพระบางก็แบบนี้
นี่สไตล์หลวงพระบางคืออย่างนี
นะครับ อ่าสไตล์หลวงพระบางแล้วก็สกุลเวียงจันทร์ก็ประมาณอย่างนี้
้ นี่สกุลเวียงจันทร์
เนี่ย อ่ามาอยู่ตรงนี้
อืม
นะฮะแล้วก็ สกุลจำปาสัก
จำปาสัก
นะฮะเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรดาบทรงพริก นะฮะมือจับทรงพริกนะฮะ
อ๋อพริก อ๋อที่เขาเรียกว่าด้ามพริกเนี่ยคืออย่างนี้เหรอครับ
อ่าด้ามพริกใช่ครับนะ
อ๋อ
แต่ของที่ผมชอบเนี่ยก็คือสกุลหลวงพระบางเนี่ยซึ่งดูแล้วแบบคล้ายๆดาบญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้รับอิทธิพลทางจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นรูปมังกรเลย
ครับ อืม
นะเป็นลายมังกร แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็น
ใช่ ท้ายด้วย
คล้ายๆ หงส์
ครับนี่ไงตรงท้าย
นะฮะ
ท้าย
อ่าเป็นท้ายเป็นหงส์
นี่เลยโอ้โห
นะ เพราะพวกเนี้ยก็อายุประมาณสองร้อยกว่าปีขึ้น
ครับ
นะครับ
โห นี่ตรงนี้เขามีเหมือนดาบญี่ปุ่นเลยครับพี่โอ๊คเคย
ครับตรงตรงนี้เป็นกระบังดาบนะฮะที่เขาเรียกว่าสึบะอ่าถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าไทยก็เรียกว่ากระบังดาบ
ทำเหมือนด้วย
นะครับทำเหมือน
โอ้ขอนิดนึง
นะ แล้วใบก็ยาวอ่า
นี่ขยับได้เหมือนของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ครับอ่า
คือ คือเทคนิคเดียวกันเลย
อืม
โอ้ตายแล้ว
ดูใบได้ไหมเนี่ย
อยากดูใบอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
อ่า
ท้าทาย เอ ไอ ใครเข้ามาก็ได้ดูเอา
อ่า
เอาดูเลยครับ
ดูอันนี้นะ โอเค อันนี้ค่อนข้างยาวอะยาวเห็นไหมมี
ครับ
มีเป็นร่องเลือดด้วย
อืม สวยมาก ใบสวยมาก
อืมจะได้รู้ว่าเก่าจริงนะครับ
แล้วก็คือเหมือนญี่ปุ่น เออ เหมือนดาบซามูไรเลยครับพี่โอ๊ค
อ่า คล้ายๆครับ คล้ายๆพวกดาบเวียดอะไรอย่างนี้ก็มีความเป็นญี่ปุ่นผสมนะฮะ
ครับ
ดาบเวียดของเวียดนามที่มีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืม
สวยนะครับ สวยนะครับ ให้ดูกันเต็มๆหลายเล่ม ถ้าเพื่อนๆสนใจเล่มไหน อยากให้พี่โอ๊คเล่าเรื่องราวแบบลึกๆ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ